ใจแล้วนึกให้ออกว่ามาที่นี่เพื่ออะไร
เดี๋ยวสิไม่เห็นต้องพูดแบบนั้นเลย เธอกำลังโกรธมาก ปกติก็ทำหน้าตาน่ากลัวตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ก็เทียบกับสีหน้าตอนโกรธไม่ได้เลยจริงๆเนอะ
ลุยเลย จะเริ่มแล้วนะ
ฉันเหรอ แอนนี่เธอรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง ลุยเลยนะ เยอะเยอะ เยอะ อะไรกัน นี่ฉันโดนเตะขาแล้วเนี่ย
ฉันไปได้หรือยัง
ยังไม่จบ ต้องฝึกไปจนกว่าจะปลดมีดสั้นได้
เดี๋ยวก่อนแอนนี่ของแบบนี้มีวิธีของมันอยู่นะ อ้า
รับไปสิ ต่อไปถึงตานายบุกบ้างแล้ว
แต่แต่ว่าฉัน
บุกไปสิไรเนอร์ นายจะสอนความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นทหารไม่ใช่หรือไง ไง
ใช่ มันก็มีบางสถานการณ์ที่ทหารไม่ควรถอยเช่นกัน มันก็คือตอนนี้นี่แหละ
ขอบคุณที่มาดูคลิปนี้ แล้วฝากกดติดตามด้วย ไป กดไลค์กดติดตามด้วยล่ะปี